ข่าวด่วนต้องฟังกับยุคลวิเศษสังนะครับสถิติ การติดเชื้อโควิด สิบเก้า นับวันยิ่งรุนแรงมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าวันนี้พบผู้ที่ติดเชื้อสูงถึงกว่า สี่พันแปดร้อย คน ใช้คำนี้ได้เลยนะครับว่ายิ่งนับวันยิ่งรุนแรงขึ้น ก็ต้องพูดกันตามตรงเพื่อให้ประเมินสถานการณ์อย่างถูกต้อง ว่าการทำงานของสบคและรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ประสบความสำเร็จในการควบคุมหรือว่ายับยั้งการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับคุณผู้ชมครับ สี่พันแปดร้อย คนมีผู้เสียชีวิต สามสิบสี่ คน ถือว่าเป็นตัวเลขที่เป็นมาโดยตลอดนะครับบางวัน ยี่สิบ กว่าคนบางวัน สามสิบ บางวันทะลุขึ้นไปถึง สี่สิบ กว่าคนก็มีมาแล้วนะครับและที่สำคัญการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นนั้นเนี่ยนะครับมันมีคลัสเตอร์ตามมาด้วยผมพยายามอธิบายให้คุณผู้ชมเรื่องนี้ว่า ถ้าเราพูดถึงเฉพาะผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยมันอาจจะฟังยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ถ้าเราเข้าใจว่าเฮ้ยมันติดเชื้ออยู่ในที่เดิมตลอดเช่นไปตรวจที่เดิมก็เจออยู่ตลอดก็คัดกรองออกมาคัดกรองออกมา แต่คำว่าคลัสเตอร์ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันหมายความว่าแก้ไขปัญหาไม่จบสักที พอจะไปควบคุมการระบาดตลาดนี้ก็ไปโผล่ตลาดนั้นอย่างล่าสุดไปโผล่ที่ตลาด มีนบุรีเพิ่มเติมไปโผล่ที่ บริษัท ย่านบางแคเพิ่มเติมไปโผล่ที่สถานทูตเพิ่มเติม มันหมายความว่ามันกระจายตัว แล้วก็ผุดขึ้นมาเนี่ย ไม่เว้นแต่ละวัน คลัสเตอร์จนถึงณขณะนี้กทมแทบนับไม่ไม่ไหวจำไม่ได้เลยนะครับ สี่สิบกว่าคลัสเตอร์ คุณผู้ชม เออคือถ้ามันติดเชื้อสมมติอย่างเช่นย้อนกลับไปรอบสองที่สมุทรสาครที่ตลาดนั้นตลาดนี้แล้วก็บล็อกพื้นที่ แล้วก็คัดกรองออกมาตรวจหาเชื้อแล้วก็พาไปรักษาอันนั้นก็ว่าไปอย่างคุณผู้ชมครับแต่ รอบนี้มันไม่ใช่ คลัสเตอร์ผุดขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ ไม่มีวี่แววหรอกครับว่า โควิดจะหมดไป ทำไม่ได้คือตอนนี้ผมพูดมาโดยตลอดว่าเป็นการตรวจหาเชื้อแบบวิ่งตามสถานการณ์ไม่ได้ไปดักหน้าโควิด แล้วก็คงไม่ทันแล้ว เพราะณขณะนี้ได้แต่ขอความร่วมมือยกตัวอย่างเช่นคนที่ค้าขายอยู่ในตลาดโดยเฉพาะกทมไม่อยากให้ย้ายพื้นที่ คือก็สั่งเขานู่นนี่นั่นทุกอย่าง นะอย่าย้ายพื้นที่ไม่เข้าใจชีวิตของคนค้าคนขาย นะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีมาตรการที่จะช่วยเหลือหรือมาตรการรองรับเนี่ยออกไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมันสับสนโอลหม่านไปหมดแล้วเราต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องดูแลตัวเองไม่เอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่เสี่ยง ล้างมือใส่หน้ากากรักษาระยะห่าง เห็นไหมฮะ เพราะท้ายสุดเนี่ย ก็จะไปหวังกันที่วัคซีน ซึ่งก็ไม่รู้ว่า เมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยจะทำได้ตามแผนหรือเปล่า นับวันยิ่งแย่สถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ